สวัสดีครับ สมาชิกทุกคันเข้ามาเปลี่ยนยางพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวช่างไพพายางเบิ่ง เดี๋ยวทักทายลุงแขกจักหน่อยกันพี่น้อง สวัสดีครับลุงแขกครับ ครั้งสองลุงแขกครับ บัดนี้ใส่เสื้อกล้ามหล่อกว่าเก่าอีก มาโฮมกันสุคันแล้วบ่ครับป๋า
โฮมแล้ว โฮมแล้ว ยัง รถ 10 ล้ออยู่เสีย
โอ้ย อันนั้น โอ้ นั่นเพิ่นไปหาอันนั้นอยู่ ไปยามพี่น้องทาง กทม. อยู่
อันนี้ไม่ยามว่าทุกคัน
มาเล่นโคราชได้ละมื้อแลง
เพราะว่าเฮ็ดเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะศรีสะเกษตอนแลงหมดแล้ว เพราะว่างานมื้ออื่น ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล
กุมารเอ้ย
ผู้ใดอยากไปเที่ยว
แง่งายยังไง
เพชรลำเพลินเล่นอยู่บ้านด่านนี่พี่น้อง มื้ออื่น เพชรลำเพลิน
บ่ ส่งแงก
แล้วก็ว่าเฮ้ย คือว่า เดินทางมาแรกเวทีเขาจะไปแล้วล่ะ
บ่ พี่น้องอยากเห็นกุมาร กุมารเอ้ย แหม่
โอ้
กุมารเอ้ย
ครับ อยู่นี่แหละครับ
ถามอะไรตอบได้
ได้
อันนี้อะไรนี่ แบงค์อะไรนี่
แบงค์ 20
เอา ทำไมรู้
มันมองเห็นเลย ตามมาสิลูก ตามมาสิลูก เดี๋ยวเอฟซีเดี๋ยวหัวนะ
ป้าโตกุมารจะหลงสนนี่พี่น้อง ตามกุมารมันกุมารแยก กุมารมาสิงร่างหลงเจ้าของเหมือนกัน
กินข้าวไว้
เอา เดี๋ยวตามไว้ เดี๋ยวว่ายาง เอา ขอบคุณลุงแขก คุยไปว่าพี่น้องในหัวกัน กันว่ากุมารเอ้ย เพิ่นหัวต่อ ถามอะไรตอบได้ว่าติ
ได้ ถ้ามองเห็น
เงือดหลายเนาะ แม่นแล้ว คนเจ้าของไปยืนไว้แม่ แบงค์ 20 ก็ฮู้ต่อ
เป็นยังไง สีอะไรอยู่ที่ สีแดงเหรอ
ลองไปถามผู้อื่นติ อย่าไปถามหมอนั่นติ
สิปล่อยงูอยู่บนมือ แต่งว่าปล่อย ไปเอากุมารทองมาขาย โอ้
ในกระเป๋าแบงค์ 20 จกมาก็ 20 ตัวคนเจ้าของแม่นบ่
น่ามากเนาะ
มันบ่เอิ้นหน้ามา
หน้ามา
เอาไปซับไว้ เอา บ่เอิ้นอีกหรอก กุมารมันสิหลงอีก
ใช่ลง
เอา เดี๋ยวพี่น้องมายางไปเบิ่งไงครับ เด็กพอได้หัวครับ อันนี้ก็รถมาแก่ยางไปขึ้นไปพี่น้อง รถเชฟครับ สียังอ่องตองอยู่พี่น้อง สียังคือเก่าครับ ทางโน้นก็เปลี่ยนแล้วครับ นี่พี่น้อง ให้พี่น้องได้ติดตาม พอได้เบิ่งความเคลื่อนไหวของทีมงานจักหน่อยครับ ถือว่ามาโฮมกันสามสี่คันมื้อนี้ครับ เปลี่ยนยางเบิดแล้วครับ เปลี่ยนยางหน้า ยางหน้าเพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับ เปลี่ยนยางครับ ขอบคุณอีพ่อครับ ร้านโอ๊ตการยางครับ อยู่บายพาสเมืองร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง บายพาสสี่แยกไฟแดงโรบินสัน นี่ครับ เปลี่ยนแล้วครับนี่ ยางใหม่พี่น้อง เส้นก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง ก็ 6,000 กว่าบาท 7,000 นี่ครับ ร้านโอ๊ตการยางนี่พี่น้องเด้อ ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนยางหน้าครับ เปลี่ยนยางหน้า อันนี้สิเป็นรถส่งเร่งครับ เพื่อบ่ให้น้ำหนักมันเกิน นี่ครับ คันสองครับ คันนี้ก็เปลี่ยนคือกันครับพี่น้อง ใส่ยี่ห้อเดียวกันเลยพี่น้อง 11R รุ่นนะครับ รุ่น 11R ครับ เปลี่ยนหมองใหม่ครับ เซฟตี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เซฟตี้ไว้ก่อน อีกคันที่สี่ครับ ผ่านไปผ่านมาพี่น้อง นี่โอ๊ตการยางเด้อครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปแล้ว คุยแล้ว เอาไป เอาพาวเวอร์ไปเช็คพี่น้อง เอาพาวเวอร์ไปเช็ค น้องไปนำลาวบ่ล่ะ เออ ไป ไป มันสิค่ำ มันสิบ่แล้วไง เอาพาวเวอร์ไปเช็คให้อ้ายครับ อาจารย์ยัน ร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง มาเร็วกับลุงแขกนี่แหละพี่น้อง เรียบร้อยเห็นบ่ พอแล้วเห็นบ่ พอแล้วเห็นบ่ตาย ครับ เอาของไปเช็ค ไปซ่อมพี่น้อง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางครับ นะครับ สลับเส้นใดมันโอเคได้ก็เอาครับ เส้นใดมัน เป็นไดเถ้าแก่ใหญ่เฮา
สุดยอด
สุดยอด โอ้ เนี่ย สุดยอดเลย
ควบคุมการแสดงเลย
ครับ นี่ครับ รถมาเร็ว รถเร็วครับ สำหรับที่มีปัญหาทางไกลอยู่ในเขาก็ไปได้พี่น้องนี่ รถเร็ว โอ๊ตการยางครับ บริการ 100% พี่น้อง เกินร้อย เมืองเกินร้อยพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วหั่นพี่น้อง รถมีปัญหาอยู่ว่าสิเส้นทางใดพี่น้อง ครับ ไปซอยเหลือได้ตลอดทุกเวลา 24 ชั่วโมงครับ โอ๊ตการยางมียางแต่ยางเล็กจนหายางใหญ่บ่ล่ะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยพี่น้องครับได้เปลี่ยนยาง ครับนี่เปลี่ยนยางไหม ครับเปลี่ยนยางหน้าหมดเลยครับทุกเส้น เพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเดินทางไกลขอบคุณพี่น้อง FC ให้กำลังใจ ทีมงาน MK Studio ครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะพี่น้องไปตลอด ตะล่อนตะล่อนอยู่ครับ นี่ครับ รถทุกคันต้อง safety ไว้ก่อน โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ ปลาส้มโอ้นี่แหละแซ่บ
ป้อม
ขามป้อมนี่ดีนะครับแก้เจ็บคอ
แก้ไอด้วย
ดีเลยแหละครับ
บอกแม่ว่าสร้างในบริการนอกสถานที่น้ำ
บอกแล้วเอาตาบอกแน่ตาบอกให้แน่
เอาบอกกันรอด
โอ้ยไอ้ร้านบอกแต่
บอกกันว่าร้านนี้ร้านยางนี่
โอ้
บริการนอกสถานที่
บริการทุกขั้นตอนแล้ว
งาน
ทุกระดับ
ไปงานบวชงานแห่งานโกนจุกโกนผมไฟไปเบิด
ห่วย มันคนละงานเลยตัวนั้นเป่าหมอแค้นตัวนั้น
อันนี้ไปงานหายางเป็นหัว
อันนี้หมอยางเนี่ย
นี่ร้านยาง
หมอยางหมอยาง
โกนจุกโกนผมไฟไปเบิด คันยางหัวเนี่ยโทรมา
มาพี่น้องผ่านไปผ่านมาถ้ารถมีปัญหาเรื่องช่วงล่าง แวะมาพี่น้องสถานที่แบบจอดสบายสบายบายพาสนะครับ สี่แยกโรบินสันพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อย รับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้องก็โทรหาสร้างไพ่ก็ได้ 0862239227 สร้างไพ่จะบอกทางมา หาคิดบอกครับเด็กๆสิไปหาผู้ใดสิไปหาสร้างทั้งใดครับไปเปลี่ยนยางรถให้ไป เบิ่งช่วงล่างให้ครับมาครับใช้บริการ ครับทีมงาน นอนรับมาได้ก็เสด็จครับพี่น้อง บริการประทับใจ นี่ เฒ่าแก่ใหญ่ครับยังวัยรุ่นเด้พี่น้อง อ้าวบอกเบอร์โทรพี่น้องนะฮะเพิ่นบ่อยากโทรหาสร้างไฟเบอร์โทรโดยตรง
0818728299 ครับ
เอาเฒ่าแก่บอกแน่ว่า
ซอยเหลือมาได้เลยครับเด้อฉุกเฉิน
เส้นทาง
ไปพารอบนอก เส้นไปแดงนะทางออก
เอาสี่แยกโรบินสันรถไปเลี้ยว
สี่แยก
เลี้ยวซ้ายมา
เลี้ยวขวาท่านออก
โอ้เลี้ยวขวาบ่
เลี้ยวขวาจะไปกาฬสินธุ์
เออสิมากาฬสินธุ์ครับใบพัด นี่แหละมาทั้งเจดีย์หลวงตาบัวนี่แหละว่าง่ายรถเนาะ
ครับผม
ครับพวกไก่พี่น้อง มาบริการประทับใจ ต้องเลี้ยวไปนำ มาพี่น้อง รถหกล้อ บ่ว่าสิหมอลำคณะทุกคณะครับ มาครับ ร้อยเอ็ดเฮาครับ ช่างไพก็ใช้บริการอีพ่อก็ตลอดครับ มีปัญหาหยังคุยกันได้พี่น้อง เดี๋ยวช่างไพพาย่างไปเบิ่งทางในอีกจักหน่อยครับ เบิ่งดีเด้ เบิ่งฝายาง <laughs> อย่าให้เกินเด้อ นั่น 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 นี่แล้วมันอันตราย ลมเกินเนี่ย ย้อนคุยกันนี่แล้ว นี่ครับ บางเทื่อก็เผลอบ่ได้คือกันนี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาเติมลมไว้ย่างคุยกันครับ ลมมันเกิน ยางระเบิดได้พี่น้อง ยางระเบิดได้ แม่นบ่ เป็นจั่งซั้นบ่ แม่นบ่น้องหล่า แม่นบ่ คือเผลอบ่ได้ บ่แม่นติ ครับ เผลอบ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ อย่าประมาทเด้อพี่น้องครับ เวลาเติมลมไว้คุยกัน ลมมันก็เกิน ยางระเบิดได้ เอา อยู่นี่บ่มีปัญหาครับ เพราะว่าใช้ประสบการณ์มาเป็น โอ้ แต่อีพ่อ แต่เฮ็ดมาก็เป็น 60-70 ปีแล้วพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ร้านโอ๊ตการยางครับ มาสี่แยกโรบินสันนะพี่น้อง เอารถทีมงานบ่ว่าสิเป็นสายบันเทิงทุกคันอยู่ต่างจังหวัดครับ มาร้อยเอ็ดก็มาแวะครับ ใช้บริการทีมงานครับ โอ๊ตการยางครับ ช่างไพใช้บริการอยู่นี่มาตลอดครับ ทุกเวลาฉุกเฉินได้สบายพี่น้อง ตอบโจทย์พี่น้องได้โทรหาครับ เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะทีมงานก็เล่นเมื่อคืนนี่เล่นอยู่กาฬสินธุ์ครับ 800,000 กรุ๊ป 800,000 บันเทิงศิลป์ แล้วก็ไปซอยลุงเปีย พ่อเอะ อยู่โพนทองครับพี่น้อง อาจสิล่าช้าจักหน่อย ขออภัยหลายๆ เด้อ งานงิ้วโพนทองเมื่อคืนนี่ ทีมงานก็ไปฮอดก็รู้สึกว่าได้เล่นเหยียบ 3 ทุ่มครับเมื่อคืนเนี่ย ขออภัยหลายๆ เอา ช่างไพเสียไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง ฮักแพงสู่ผู้สู่คนคือเก่า สวัสดีครับ